พลเรือเอกโทนี่ราดาคิน ประธานคณะเจ้าหน้าที่ฝ่ายกลาโหมของอังกฤษนะครับ กล่าวว่าอังกฤษจำเป็นที่จะต้องรับรู้ถึงระดับความรุนแรงของภัยคุกคามนิวเคลียร์ แม้ว่าเป็นไปได้น้อยที่รัสเซียจะใช้อาวุธนิวเคลียร์โจมตีอังกฤษ หรือสมาชิกกลุ่มสนธิสัญญาแอตแลนติกเหนือ หรือนาโตอะไรเงี้ย โอกาสที่รัสเซียจะใช้อาวุธนิวเคลียร์โจมตีก็น้อย แต่ว่าก็ควรจะเรียนรู้ภัยคุกคามนี้ไว้ ในช่วงสงครามเย็นสองมหาอำนาจด้านนิวเคลียร์ได้ใช้ความระมัดระวังเรื่องนิวเคลียร์ เนื่องจากมีนโยบายป้องปรามและในช่วง สามสิบ ปีที่ผ่านมาเกิดความพยายามระดับนานาชาติ ที่จะลดการแพร่ขยายของอาวุธนิวเคลียร์ แต่ในยุคปัจจุบันราดาคินกล่าวว่ามีความซับซ้อนมากขึ้นมาก เขาแสดงทัศนะดังกล่าวในการกล่าวสุนทรพจน์ที่สถาบัน Royal United Service Institute เขากล่าวว่าเรากำลังอยู่ในช่วงรุ่งอรุณแห่งยุคที่สามของนิวเคลียร์ โอ้ น่าตื่นเต้นจังเลย ซึ่งถูกนิยามโดยทางสองแพร่งที่เกิดขึ้นหลายด้านพร้อมๆกัน อันได้แก่ การแพร่ขยายของนิวเคลียร์เทคโนโลยีใหม่ๆ ที่เปลี่ยนแปลงสิ่งเดิมๆ และการแทบจะไม่มีการสร้างความปลอดภัย ที่เคยมีในอดีต เข้าใจว่าความปลอดภัยสำหรับพลเมืองในการลี้ภัยหลบภัยสงครามนิวเคลียร์อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ซึ่งในยุคสมัยสงครามเย็นในช่วงแรกๆเนี่ยนะฮะมันมีการเตรียมแผนรับมือเยอะนะฮะเตรียมบังเกอร์เตรียมอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าระยะหลังก็มีเฉพาะประเทศแถบสแกนดิเนเวียที่มีความพร้อมเรื่องหลุมหลบภัยสงครามอ่ะลงไปในรถไฟใต้ดินอ่ะใต้อุโมงค์อะไรเงี้ยนะฮะแต่ในประเทศอื่นในยุโรปตะวันตกแล้วก็ในสหรัฐแล้วก็ในแคนาดาเขาไม่ค่อยสนใจเรื่องการหลบภัยละเขาสนใจเรื่องของการยับยั้งไม่ให้เกิดการใช้อาวุธมากกว่านะฮะราคาดินเขาระบุว่าสิ่งที่ท้าทายโลกตะวันตกมีทั้งภัยคุกคามจากรัสเซียที่อาจจะใช้อาวุธนิวเคลียร์เชิงยุทธวิธีในยูเครนการเดินหน้าของรัฐบาลปักกิ่งเพื่อเพิ่มพูนคลังนิวเคลียร์ของตนเองด้วยเพราะฉะนั้นเขาเป็นห่วงจีนด้วยความล้มเหลวของอิหร่านที่จะทำตามแนวทางของนานาชาติในการจำกัดอาวุธนิวเคลียร์และพฤติกรรมที่คาดเดาได้ยากของเกาหลีเหนือเขาโยงเส้นให้เห็นระหว่างเกาหลีเหนืออิหร่านจีนและรัสเซียนายพลอังกฤษคนนี้ก็บอกว่าทั้งหมดนี้เกิดขึ้นท่ามกลางการโจมตีทางไซเบอร์ที่เพิ่มขึ้นด้วยและการปฏิบัติการในการปล่อยข้อมูลเท็จเพื่อลดทอนเสถียรภาพของโลกตะวันตกนายพลอังกฤษคนนี้เขาบอกว่าการที่เกาหลีเหนือส่งทหารไปปฏิบัติงานร่วมกับรัสเซียบริเวณชายแดนยูเครนเป็นสิ่งที่ไม่ปกติอย่างยิ่งเขาเตือนถึงความเป็นไปได้ที่เกาหลีเหนือจะส่งทหารไปช่วยรัสเซียเพิ่มด้วยการขึ้นกล่าวประจำปีของผู้ดำรงตำแหน่งประธานคณะเจ้าหน้าที่ฝ่ายกลาโหมอังกฤษเป็นประเพณีของสถาบัน Royal United Service Institute แห่งนี้ซึ่งได้รับการยกย่องว่าเป็น องค์กรคลังสมองที่สำคัญที่สุดแห่งหนึ่งของประเทศ ในเรื่องการทหารและยุทธศาสตร์ ราดาคินเขาใช้โอกาสนี้ย้ำถึงความจำเป็นที่อังกฤษจะต้องปฏิรูปกองทัพต่อไปเพื่อเตรียมตัวกับภูมิทัศน์ระดับนานาชาติที่เปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาความจำเป็นที่ต้องปรับตัวนี้รวมถึงเรื่องนโยบายป้องปรามทางนิวเคลียร์ของอังกฤษด้วยเขากล่าวว่าประธานาธิบดีรัสเซียวลาดิเมียร์ปู
Дорогие друзья, хочу проинформировать личный состав
ตินได้ให้ความสนใจถึงความเป็น ไปของคลังอาวุธนิวเคลียร์ของ
Вооруженных сил Российской Федерации,
อังกฤษนะฮะคือติดตามนะฮะ
граждан наших,
รัสเซียติดตาม
наших друзей во всем мире,
อยู่มอนิเตอร์อยู่ ซึ่งมีผลกระทบกับปูติ
а также тех, кто продолжает питать иллюзии о Возможностях нанесения стратегического поражения
นมากกว่าอย่างอื่น ทั้งนี้อังกฤษมีเรือดำน้ำ อย่างน้อยหนึ่งลำที่ติด ตั้งขีปนาวุธ
о тех событиях, которые происходят сегодня
นิวเคลียร์และประจำ การอยู่ใน ทะเล
в зоне проведения специальной военной операции.
ตลอดเวลา เพื่อเตรียมพร้อมหากเกิด การโจมตีด้วย
А именно
นิวเคลียร์
после принятия.
ขณะที่รัฐบาลอังกฤษกำลังจัดทำรายงานพิจารณาแนวทางยุทธศาสตร์กลาโหม เพื่อการตัดสินใจเรื่องการเสริมกำลังพลและอาวุธยุทโธปกรณ์เพื่อรับมือกับสิ่งท้าทายใหม่ๆเอาจริงๆเรื่องนี้มันก็มีสาระอยู่นะฮะมันไม่ใช่ไม่มีนะฮะมีสาระอยู่ประเด็นนี้น่าสนใจว่าจริงๆแล้วถ้าย้อนกลับไปเมื่อวานนี้ผมได้นำเสนอรายงานของ Polygraph นะฮะซึ่งเป็นหน่วยวิเคราะห์ข้อมูลของ Voice of America ที่เขาถอด transcript คำขู่เกี่ยวกับภัยคุกคามที่เป็นขีปนาวุธประเภทต่างๆของรัสเซียที่ออกมาจากปากประธานาธิบดีรัสเซียแล้วเขาสรุปมาว่าจริงๆแล้วหลายเรื่องเนี่ยเป็น saber rattling นะฮะ saber rattling เป็นคำศัพท์ภาษาอังกฤษนะครับซึ่งใช้ในการอธิบาย ปรากฏการณ์ที่ประเทศใดประเทศหนึ่งเนี่ยพยายามที่จะโอ้อวดในศักยภาพทางด้านการสู้รบของตนเองนะฮะ S A B R E มั้งแล้วก็เว้นวรรคแล้วก็ rattling อ่ะ rattling R A T T L I N G มั้งนะฮะ saber rattling เป็นการอ่าเป็นการพูดเป็นการโชว์ของแต่ว่าไม่ได้มีความพร้อมในการใช้อาวุธจริงอะไรเงี้ยแล้วถึงเวลาก็คงจะไม่ใช้จริงแล้ว Zircon Sarmat หรือ Oreshnik เนี่ยล้วนแล้วแต่สามารถถูกยิงสกัดได้โดยระบบป้องกันขีปนาวุธของสหรัฐในรูปแบบที่เป็นความเร็วสูงเป็นพิเศษนะครับที่ความเร็วเหนือเสียงอะไรเงี้ย hypersonic เอาจริงแล้วระบบ Glide Interface ของสหรัฐซึ่งกำลังผลิตเพิ่มอยู่ในประเทศญี่ปุ่นตอนนี้เพื่อให้ญี่ปุ่นแล้วก็เกาหลีใต้ได้ใช้เนี่ยนะฮะอันนั้นก็สกัดขีปนาวุธซึ่งเร็วเหนือเสียงได้คือประเด็นคือมันเหมือนกับว่ามันมีความเข้าใจผิดซึ่งก่อนหน้านี้หลายคนไปเชื่อว่าเป็นความเข้าใจถูกรวมทั้งตัวผมแต่จริงๆแล้วหน่วยงานซึ่งเขาออกแบบ Glide Phase Interceptor ซึ่งทำเพื่อให้ญี่ปุ่นแล้วก็เกาหลีใต้มีไว้ยิงสกัดขีปนาวุธของเกาหลีเหนือเนี่ยเขามั่นใจในการยิงสกัดขีปนาวุธประเภท hypersonic ด้วยซึ่งรูปแบบเดียวกันนั้นในรูปแบบที่เป็นว่ากันว่าเป็น hypersonic แต่ว่าถึงเวลาไม่รู้ว่าเป็น hypersonic จริงหรือไม่เนี่ย Oreshnik เนี่ยก็สามารถถูกยิงสกัดได้โดยระบบป้องกันขีปนาวุธที่อเมริกาและอิสราเอลมีอยู่คราวนี้ถ้ามันเป็นอย่างนั้นจริงๆเนี่ยแสดงว่าขีปนาวุธของรัสเซียเนี่ยไม่ใช่ว่าไม่มีประสิทธิผลนะฮะขีปนาวุธของรัสเซียไม่ว่าจะเป็นซาแมตเซอร์คอนถ้ายิงจริงและติดหัวรบนิวเคลียร์หรือติดหัวรบซึ่งเป็นลูกระเบิดปลายเนี่ยมันก็หนักหนาสาหัสอยู่นะฮะและการยิงสกัดเนี่ยมันก็คงจะยิงสกัดได้บ้างและยิงสกัดไม่ได้บ้างเพราะฉะนั้นศักยภาพในการทำลายล้างมันมีอยู่จริงแต่ประเด็นก็คือว่าศักยภาพในการทำลายจนที่จะทำให้ประเทศอื่นเนี่ยหมดศักยภาพในการตอบโต้เนี่ยศักยภาพในการโจมตีระดับนั้นเนี่ยรัสเซียไม่มีคือเพราะฉะนั้นโดยข้อเท็จจริงเนี่ยก็คือว่าคือสมมุติว่ารัสเซียเกิดลุกขึ้นมาวันหนึ่งแล้วก็ใช้โอเรชนิกใช้เซอร์คอนใช้ซาแมตเนี่ยยิงเข้าไปในลอนดอนปารีสหรือแม้กระทั่งพยายามยิง ไอ ซี บี เอ็ม ไปที่ฟลอริดาหรือเทนเนสซีหรือวอชิงตันอะไรเงี้ยศักยภาพในการทำลายล้างเนี่ยมันมีแต่ศักยภาพในการทำลายล้างจนศัตรู ไม่สามารถตอบโต้ได้เลยเนี่ยก็คือการทำลายเขาเรียกว่า retaliatory strike capability เนี่ยศักยภาพในการทำลายประสิทธิภาพในการตอบโต้ด้วยขีปนาวุธลูกอื่นๆ รวมทั้งการตอบโต้จากเรือรบหรือเรือดำน้ำนิวเคลียร์ที่มีอยู่อะไรเงี้ยศักยภาพในการสกัดกั้นการตอบโต้สิ่งนี้โดยข้อเท็จจริงเนี่ยรัสเซียไม่มี และเมื่อเป็นเช่นนั้นให้ตายรัสเซียก็จะไม่ฆ่าตนเองด้วยการใช้อาวุธนิวเคลียร์ยิงเข้าไปในยุโรปหรือยิงเข้าไปในสหรัฐคือมันไม่มีทางฮะไม่มีทางยกเว้นประธานาธิบดีปูตินต้องการเห็นขีปนาวุธที่มีหัวรบนิวเคลียร์ยิงเข้าไปในแผ่นดินของรัสเซียเองพูดง่ายๆคือถ้าปูตินตัดสินใจใช้อาวุธนิวเคลียร์กับประเทศอื่นนอกเหนือไปจากยูเครนนะฮะผมพูดถึงว่าอังกฤษผมพูดถึงฝรั่งเศสผมพูดถึงอเมริกาหรือแม้กระทั่งโปแลนด์อะไรเงี้ยถ้าปูตินจะใช้อาวุธเป็น ไอ ซี บี เอ็ม หรือเป็น ไอ อาร์ บี เอ็ม ซึ่งยิงเข้าไปในประเทศต่างๆเหล่านั้นไม่ต้องติดนิวเคลียร์ติดแค่ลูกหัวระเบิดลูกระเบิดปลายแค่นั้นเนี่ยแปลว่าปูตินกำลังเชิญชวนให้ประเทศอื่นเนี่ยยิงขีปนาวุธ ไอ ซี บี เอ็ม ซึ่งติดหัวรบนิวเคลียร์เข้าไปในรัสเซียและจะจบลงอย่างนั้นเพราะฉะนั้นมันไม่มีฮะสงครามนิวเคลียร์มันไม่มีครับอิหร่านมีไหมซาแมตของรัสเซียอิหร่านมีไหมเซอร์คอนของรัสเซียรัสเซียให้มาอิหร่านจะใช้ก็ได้แต่อิหร่านให้ตายก็ไม่ใช้ให้ตายอิหร่านก็ไม่ใช้เพราะว่าที่อิหร่านใช้ขีปนาวุธหัวรบนิวเคลียร์กับอิสราเอลอิหร่านก็จบคำว่าจบก็คือว่าหายไปเลยแผ่นดิน อเมริกาก็ถล่มเลยไม่เหลือมันไม่มีสิ่งอื่นที่เกิดขึ้นนะฮะที่ผมเล่าให้ฟังนี่คือ lock step สิ่งที่จะเกิดขึ้นอัตโนมัติโดยที่ไม่ได้เป็นประเด็นซึ่งเปิดให้ถกเถียงมันไม่มีกรณี scenario อื่นเพราะฉะนั้นมันไม่มีฮะสงครามโลกนิวเคลียร์มันไม่มีฮะมันมีสงครามซึ่งรบกันแต่มันไม่มีสงครามนิวเคลียร์เพราะถ้ามีสงครามนิวเคลียร์เมื่อมันผ่านพ้นไปเนี่ยแผ่นดินของประเทศที่ยิงก่อนจะไม่เหลือคือคือจะยุบไป มันไม่มี outcome อื่นเพราะฉะนั้นถึงแม้ว่าหลายคนอยากให้มีสงครามโลกครั้งที่สามหรือสงครามนิวเคลียร์มันไม่มีฮะ unless ยกเว้นซะว่ามีผู้นำของประเทศใดประเทศหนึ่งยกตัวอย่างสมมติเป็นผู้นำของรัสเซียเองต้องการที่จะยุบแผ่นดินตนเองอ่ะอย่างนั้นนะคุณจะได้เห็นเพราะว่าเขาก็จะยิงประเทศอื่นและประเทศอื่นก็จะถล่มเขาพอประเทศอื่นถล่มเขาถามว่าถ้าอเมริกาหรือยุโรปร่อนขีปนาวุธหัวรบนิวเคลียร์เข้ารัสเซียรัสเซียยิงสกัดได้กี่ลูกสมมติรัสเซียยิงสกัดได้ร้อยละสามสิบที่เหลือก็พังอยู่ดีฮะมันก็ถล่มไม่เหลือ Not gonna happen not that exciting อย่างไรก็ดีฟังคำเตือนของนายพลอังกฤษคนนี้ไว้ก็ไม่เสียหายนะฮะเพราะว่ามันได้ใช้จินตนาการของมันสมองที่คิดเรื่องนี้ยกเว้นซะว่าคุณจะไปดูสารคดี documentary ล่าสุดนะฮะเกี่ยวกับวินสตันเชอร์ชิลก็สนุกดีอันนั้นนะฮะ